อยู่ที่ไหนไปที่ใดก็ตามอยู่ในวัดอยู่ในบ้าน ให้จิตใจของเรามีหลักยึดไว้ยึดกับพุทโธพุทโธเนี่ยเพื่อไม่ให้มันฟุ้งซ่านยุ่งเหยิงวุ่นวายออกไปกับความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆทั้งหลาย ถ้าเรามีพุทโธเป็นเป็นหลักให้จิตมันยึดแล้ว จิตมันก็มีเครื่องอยู่ พุทโธแต่เป็นเครื่องอยู่ของจิตได้อย่างประเสริฐที่สุด เมื่อจิตมันมีเครื่องอยู่มันก็ไม่จำเป็นที่ต้องไป อาศัยภายนอก มันก็ไม่ไปดิ้นรนทุรนทุรายตื่นเต้น ไปกับวัตถุภายนอกมันก็พออยู่ได้อย่างสบายสบายอยู่ภายใน นี่แหละเราจะสัมผัสกับความเริ่ม เริ่มจากความสบายอกสบายใจ ที่เกิดขึ้นมาจากจิตมันมีมันมีเครื่องอยู่ มีพุทโธเป็นเครื่องอยู่ เดินกับพุทโธพุทโธไปนั่งกับพุทโธพุทโธไปด้วยความมีสติ เพื่อไม่ให้จิตมันฟุ้งออกไปกับความนึกคิดปรุงแต่งอดีตอนาคตยุอันนั้นมีแต่ยุ่งเหยิงวุ่นวาย เพราะนั้นเราทุกท่านทุกคนพยายามอบรมจิตอบรมใจของเรามีความสงบเป็นเบื้องต้น แล้วเราจะเห็นคุณค่าของจิตดวงนี้อย่างแท้จริง นี่ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งถึงบัดนี้เรายังไม่เคยเห็น คุณค่าของจิตมันเป็นอย่างไรให้ความสุขเรามากน้อยขนาดไหน เพราะเราเพราะจิตมันเป็นของจับต้องไม่ได้มองไม่เห็นได้ด้วยตาเนื้อ แต่มันจะสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกของเราเองนั่นแหละ เออเหมือนกับความอิ่มแหละจับต้องไม่ได้มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ด้วยความรู้สึกของเราเอง แล้วมันใช่ของจริงไหมความอิ่มมันจริงหรือเปล่ามันก็จริงมันก็ของจริง มันมีอยู่จริง และให้คุณค่าแก่เราอย่างอย่างแท้จริง นี่แหละแม้จะเป็นของจับต้องไม่ได้มองไม่เห็นแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ถ้ามันเกิดขึ้นมา ภายในจิตในใจของเราแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการประพฤติปฏิบัติของพวกเราจึงอย่าพากันงอมืองอเท้าไว้พากันขวนขวายตั้งอกตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมตลอดไปเพื่อความสุขความเจริญของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ